หัวใจ เป็นเมือ วาง เห็นเมียเขา เบาบ่ได้ หัวใจอาย หำคัน โอ้ย เด้อนางเอ้ย เมื่อยคักมักเมียเขา ขอเสียงเมียเขาดังๆได้เลย โอ้ยอยากกักมากแล้วเลย มักเมียเขานอนเอาเหมือนเศร้าดัง อาการรักในใจใครจะเห็นเฝ้าติดตามอยากรู้อยู่ไม่เซ็นอยากจะเห็นอยากรู้อยู่ที่ใด เธอมีผัวก็รู้อยู่เต็มหู ตกนรกอเวจีดีที่ไหน สิบข้อสามก็รู้อยู่แก่ใจ อยากรักใครรักเธอเสมอมาได้สมหวังดังใจเป็นไปยากเธอเคยว่าคำเตือนอาใจสา มีผัวแล้วก็เห็นอยู่เต็มตาอาจใจสาบาปกรรมอย่าซ้ำเติมขอบคุณครับ ในตอนเริ่ม ตอนเริ่มมีใจให้เพิ่นเจ้าผู้สูงเจินเธอ เจินเธอไปหน้าพองใส ส่งยิ้มให้บอกว่านวลหูถ้าว่าทำงานใส่อยู่บ่ได้นออายมายืนไกล ยืนไกลในใจว่าแม่นฝ่ายเป็นแท้แท้แท้ แท้แท้คนนี้ที่จองคิดว่าน้องโสดบ่มีไฟผู้ความจริงแท้ใจว่าว่ามีผัวแล้ว หมายนำแนวว่าเจ้าเขาเป็นผู้หมายอยากอยู่ร่วมเรียงร่วมยังสอนในสุดท้ายอ้ายเพียงได้แค่บอกมีเจ้าของคอยคุ้มหัวใจรักก็รักห่วงก็ห่วงก็ห่วงผ่าน วันวานผ่านมาหน้าสดใส ทั้งที่รู้ที่เห็นความเป็นไปแต่ในใจไม่เคยจะตกเง ผู้สาวไปหมด ปากร้อยเปื่อนร้อยเปื่อนแต่ว่ารักใจหาที่ไหนมาโดนหากเป็นนั่งคงจากใดแล้วอยากได้ อยากได้อยากได้อยากได้เอาอยากได้อยากได้มันใส่เมียเขากินก็เศร้าได้ไปหากหลายสิบบา ยามเห็นหน้าอยากบอกว่าอายบักเมียเขา อยากเห็นตัวเราคนที่อยู่เคียงข้าง อยากมีวงเก่า ที่เขาหายไปไม่ อยากเสียให้เธอเป็นแฟนอายแทนอายไป อาการหนักเหนื่อยบางครั้งมาเราบักเมียเขา เมียเขา มีวันเลิกลา ได้เห็นอายบ่รอ อยู่ไกลห่างคอยอ่านภาพที่เดิมในตอนเริ่มตอนเริ่ม แต่ถ้าแต่เมียเขา จนอายมันหาย ที่ตายแล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณขอบคุณครับไม่แย่ด่าครับ ขอเสียงคนบางมวลได้แล้ว ถ้าไฟโดนว่าโดนแจกจ้างป้ากระโดด ขอเสียงคนอยู่หอดสามโมงเช้าได้แล้ว อยู่หอดกว่าที่เศร้าน้ำกับไข่พอน กูอยู่หอดมาตลอดโมงหนึ่งกลับไปแล้ว ขอบคุณหลายๆครับไม่หนักอะไรดิ โอ้ยเนาะเสียบีนี่ครับแล้วเสียบีนี่ ก็เอาดูดอกก็เอาดูมันสีแจ้งก่อน ก็เลยขึ้นว่าป้าป้าไปสนอก อืมตะกี้ตะกอนอยู่น้ำแม่เนี่ยวัตถุรัตโบราณอยู่ในถ้ำโบราณอืม แต่ว่าอยู่น้ำบ่ได้โดนดอกยางมันโดนเหม็นโพด เลยหาทางนี้ออกจากถ้ำเสียได้นั่นเนี่ยเออแต่ว่าก็จะออกจากถ้ำขอบคุณหาอย่าง ขอบคุณครับ อ่ะ เอาบ้างไว้ก่อน เขาจะจับหางงออยู่เนี่ย จะว่าไปทางหลักมีไม่ได้ไหน สาธุ ผู้ใดให้รางวัลมาให้ถือรางวัลที่หนึ่งเลยสาธุ สาธุ ผู้ใดผู้ให้กำลังปวดข้อปวดขาอยู่มัน เอ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เออ ทุกมือทุกวันก็ไม่เด็กน้อยสิเด็กค่อยเลี้ยงว่าสออกมาหาทุกมือหากินเขาทั้งเขาทุกมือเขาบอกออกมาจากเจอมือนี่เขายุดใส่ปะ ออกมาทำไมสัว ได้ละ ขอบคุณครับ
เราคน
โอ้ยเจ้าสิบ่รวยแค่นี้เทียสิพิชาติเนี่ย อุ้ย
เออ
จะเป็นอย่างก็จนคนจนอยู่เอาไม่ยังอ่ะ
เครื่องบินน้อย
เอว
ไม่พูดได้ล่ะ
เอว
เฮ้ย
ไม่ใช่แล้ว
ผู้ใดล่ะ
แล้วทำไมผู้ยากไม่ได้อ่ะ
ผู้ใด
บอกว่าบอกว่า
ผู้ใด
บอกว่า
<laughs> บักเงาะ
บอกว่าอีนี่เนี่ย
บักเงาะหยังล่ะ
อุ้ย ผมไม่หยองกันแค่
อันนี้ก็
เอ
<laughs>
อ
ดีใจจริงๆรักผู้หญิงหญิงก็คนสวยเรามาคนรวยมาคนรวยมาคนรวย เราคนรวยคนรวยบ่เสียบังไฟ บักลา บักลา ครับ
แม่มึงที่
เอาเสื้อมัน บักลาบักลาซื้อหยังลูก
ซื้อหมา
เขาบักลาจะได้จะมาหนาเหี่ยวแท้ อันมาสิมาประกาศหาไส้ลุงไส้ตัดกันไปพระธิดาและเกียรติพระนางเรียกเป็นเรียกครู
ประกาศได้ยัง
ประกาศให้พญาสามนมันจะได้ลูกเขย
พญาสาธิเลี้ยง
มาโอ้สามน
จะได้ลูกเขย
เออบักลาสิไปบ่
ไปว่ามาเอาให้เป็นลูกเขยพญา
บักลาซื้อ
บอบอ
ไปบ่
ไปว่า